สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาเที่ยววัดอีกที่หนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมา นั่นก็คือวัดภูหายหลงนะครับ ที่นี่อากาศดีมากเลยครับ วิวรอบๆก็สวยมากครับ การเดินทางนะครับ จากตัวอำเภอปากช่องแค่ ยี่สิบ กิโลนะครับ หลังจากที่เราบูชาดอกไม้ธูปเทียนเสร็จนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปอีกนะครับ เพื่อไปกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ข้างบนนะครับ สำหรับวันนี้ที่ผมมานะครับ อากาศก็ดีนะครับ อากาศดีมากเลยครับ ฟ้าเปิดครับ แต่ถ้ามาวันที่ฝนตกรินๆน่าจะมีหมอกสวยกว่านี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบันไดจุดแรกนะครับ พอมองลงไปข้างหลังนะครับ วิวสวยมากเลยครับ คุ้มค่าจริงๆครับวิวตรงนี้นะครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่เที่ยวนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าตรงนี้นะครับ วิวสวยมากครับ เราเดินขึ้นไปอีกนิดก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ แต่เราแวะจุดนี้ก่อนนะครับ จุดนี้จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้เราสักการะนะครับ ตรงนี้
หน้าค่อยไปจุดที่พูดยังไง
หลังจากที่เราสักการะท้าวเวสสุวรรณเสร็จนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปต่อกันครับ
โอ้นี่ดี
วัดป่าภูหายหลงนะครับ ทำได้สวยมากจริงๆครับ วิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ สวยมาก ตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงพระอุโบสถข้างบนที่ยอดเขาแล้วนะครับ ไปชมกันเลยครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงครับ
มันจะไม่โอเค ตรงนี้ก็สวยนะ ตรงนี้ที่เรามองลงไป
รอบพระอุโบสถนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปปางต่างๆนะครับ ล้อมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปดูรอบๆกันนะครับ สำหรับใครที่ชอบมาเที่ยววัดนะครับ แนะนำเลยครับ วัดนี้สวยมากครับ พระพุทธรูปแต่ละปางนะครับทำได้สวยประณีตมากครับ วันที่ผมมานะครับ ก็นักท่องเที่ยวก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ก็มีบ้างนะครับ ที่เห็นก็กำลังมากันเรื่อยๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ